สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ TRNTV คนอ่านข่าว แห่ถามเกิดอะไรขึ้น บุ๋มปนัดดาเข้าไอซียู ด้านลูกสาวอัปเดตอาการแม่ ทำเอาบรรดาแฟนคลับตกใจเป็นอย่างมาก เมื่อบุ๋มปนัดดานางงามพิธีกรสาวสุดสตรอง ได้โพสต์ภาพของตัวเองลงอินสตาแกรมขณะที่ตนเองนั้นนอนอยู่บนเตียงในห้องไอซียู พร้อมกับระบุข้อความด้วยว่า แม่ขอหยุดงาน1วัน เนื่องจากต้องเข้าห้อง ICU ส่วนอาการอัปเดตเป็นยังไงจะแจ้งอีกทีนะคะ อันดามัน หลังจากนั้นต่างก็มีบรรดาแฟนคลับเข้ามาแห่คอมเมนต์ให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้หากมีความคืบหน้า ทีมงานคนอ่านข่าวจะแจ้งให้ทราบอีกครั้ง ขอให้แม่บุ๋มปนัดดาหายไวๆนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากเว็บไซต์ที่นี่ .com อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และถ้าหากมีความคิดเห็นอย่างไร ก็สามารถคอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ